นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
หะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะ
อะระ
หังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโน
สุขโต
โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธ
ภะคะวะ
วาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก
โอปะนะ
ยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวก
กสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโย
ปาหุนายโย
ทักขินโยอัญชลิการณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสา ติภาหุงสหสมภินิมิตา
สาวุทันตังทิเม
คารังอุติตาโครัสเสนามารังธนาทิ dhamma วิทินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเต
ชยมัง
กาลานิมาราติเรกามาปิโยชิตาสาภารติงโกรัมปานาลาวากามะกามะตตายะขังขันติสุทันตาวิทินาชิตาวาโม
นินโท
ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานินาราคิริงกชาวารังอติอันดาภูตังทาวคีจักกมัง
สัญญวะ
สุทารุนันตังเมตัมภูสิกาวิทินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิอุคิตาคา
คามิหะ
หัตถสุทารุนันตังทวันติโยชนะปะทังคุลิมาลาวันตังอิทิปิสังคตมโนชิตาวามุนินโทตันเต
ตัสสะภวันตุเต
ชยมังคลานิกัตตวนาคตามุทารังยิวากาปินิยาจินจายาทุทาวาจนังชนากายมัจเจสันเตนะโสมาวิทินา
ทิตา มุนิน
โทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ
สัจจวิห
อายามาติสัจจกวาทะเกตุงวาทาปิโรปิตามานังอติอันตาภูตังปัญญาปฏิปชาริโต
จิตวามุ
นินโดตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานินันโทปนันทาภุชากังวิพุทธังมหิติงปุตเตนะเทระภุชาเกนะธัมมา
ปยันโตอิทูปเตสะ
วิทินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิทุกหาทิติปุจเกนะสุทัตตาทังพมังสุติชุติมิติภกาปิตานังยานาคาเทนะวิทินา
จิตวามุนินโท
ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมาตันติหิตวนานิกวิเว
จุป
ทานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคมยานาโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสปปานินาปุเรตวปารามิสปะ
ปะโต
สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสกายานัง
นันทิวัต
ตันโดเอวังตวังวิชัยโยโหหิชัยสุชัยมังคะเรอปาราชิตปะลังเกสิเสปทาวิโปคะเลอภิเสเกสปะพุทธานัง
อาคาปะโต
ปโมทติสุนัขตังสุมังคารังสุปปะตังสุหุทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังปัมมาจาริสุปทักขินัง
กายกัมมังวาจา
กัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินา
นิก
ตัวนารพันตเทปะทักขิเน หันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเซ
ส
สาธุสาธุสาธุ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน
คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน
ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน
ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวา
ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด
ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด
ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
ขออานุภาพแห่งบุญกุศล
ขออานุภาพแห่งบุญกุศล
บารมีธรรม
บารมีธรรม
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ตั้งใจกระทำบำเพ็ญมาแล้วนี้
ได้ตั้ง ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วนี้
ขอแผ่ไปถึง
ขอแผ่ไปถึง
เทพยดาอารักษ์
เทพยดาอารักษ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่คุ้มครองรักษา
ที่คุ้มครองรักษา
พระศาสนา
พระศาสนา
อยู่ทุกหนทุกแห่ง
อยู่ทุกหนทุกแห่ง
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้าบุญนายคุณ
เจ้าคุณนายคุณ
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
เทพยดาอารักษ์
เทพยดาอารักษ์
ที่รักษาวัดวาอารามแห่งนี้
ที่รักษาวัดวาอารามแห่งนี้
และดวงวิญญาณสัมภเวสี
และดวงวิญญาณสัมภเวสี
ที่เร่ร่อนไปมา
ที่เร่ร่อนไปมา
ท่านใดที่มีทุกข์
ท่านใดที่มีทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ท่านใดที่มีความสุข
ท่านใดที่มีความสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ด้วยเดชะ
ด้วยเดชะ
พลวปัจจัย
พระวปัจจัย
อานุภาพแห่งบุญกุศล
อานุภาพแห่งบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วนี้
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วนี้
ขอให้ข้าพเจ้าทำในสิ่งที่ดี
ขอให้ข้าพเจ้าทำในสิ่งที่ดี
คิดในสิ่งที่ดี
คิดในสิ่งที่ดี
เจอคนที่ดี
เจอคนที่ดี
เป็นกัลยาณมิตร
เป็นกัลยาณมิตร
บุคคลพาล
บุคคลพาล
ศัตรูหมู่มาร
ศัตรูหมู่มาร
อย่าได้มากล้ำกลาย
อย่าได้มากล้ำกลาย
ในชีวิต
ในชีวิต
และหน้าที่การงาน
และหน้าที่การงาน
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
ขออานุภาพแห่งบุญกุศล
ขออานุภาพแห่งบุญกุศล
ที่ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วนี้
ที่ได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วนี้
ขอจงเป็นพลวปัจจัย
ขอจงเป็นพระวปัจจัย
เป็นอุปนิสัยตามทรง
เป็นอุปนิสัยตามส่ง
ให้เกิดปัญญาญาณ
ให้เกิดปัญญาญาณ
ทั้งชาตินี้และชาติหน้า
ทั้งชาตินี้และชาติหน้า
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
ตลอดชาติอย่างยิ่ง
จนถึงความพ้นทุกข์
จนถึงความพ้นทุกข์
คือพระนิพพานด้วยเทอญ
คือพระนิพพานด้วยเทอญ
สาธุสาธุสาธุ เปิดเป็นอะไรอีตังนั่น อิตังตานากัมมังนิปานาปัจจโยโหนตุโนนิจังอิตัง กัมมังนิปานาปัจจโยโหนตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมัง นาปัจจโยตุโนนิจังยังกินเจโกสาลังกัตตพังกัมมัง
สัพเพหิ
กาเตหิกาตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเตวาอัสสมิงฐาเน
อาทิ
คาตาทิคายุกาสัทธาโหนตุสัพพสัตตานังสุขี
อาตานัง
ปริหารันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพยาตกา
สุขิตาหุน
โตทุกขาปะมุญจันตุสัพเพ ตากาสุขิตาโหนโตทุกขาปามุญจันโตสัพเพปีศาสัพเพยักขาสัพเพเปตา
สุขิตาหุ
โตทุกขาปามุญจันโตสัพเพนักขตาสุขิตาโหนโตทุกขา
ปามุน
จันโตสัพเพเทวาสุขิตาโหนโตทุกขาปามุญจันโตสัพเพ
อาจาร
ริโยปัจจยาสุขิตาโหนโตทุกขาปามุญจันโตสัพพะ
สัมป
ตินังสามิชันตุโว พุทโธมังคลาสัมพุทโธ
สัมพุท
โตทิปะทุตตโมพุทธมังคลมาคัมมาสัพพะทุกขาปมุญจเลธัมโมมัง
คาลา
สัมพุทโธคัมภีโลทุทัสโสอนุงธัมมมังคลมาคัมมาสัพพะ
ปัสสะ
ปมุญจเลสังโฆมังคลาสัมพุทโธวาราทักขินโย
อนุ
นุตตโลสังฆมังคลมาคัมมาสัพพะโรคา
ปามุน
จาเร วันทามิพุทธังสัพพังเมโทสังฆามาทาเมปันเตวันทามิ
ธัมมัง
สัพพังเมโทสังฆามาทาเมปันเตวันทามิ
สังฆัง
สัพพังเมโทสังฆามาทาเมปันเตวันทามิ
คาโร
อุปัชฌาจาริเยสัพพังเมโทสังฆามาทาเมพันเตวันทามิ
กัมมาทา
นางสัพพังเมโทสังฆามาทาเมพันเตวันทามิ
อารา
เมภัททสีมายังสัพพังเมโทสังฆามาทาเมพันเตวันทามิ
เจติยัง
สัพพังสัพพะฐาเนสุปฏิทิตาสารีราธาตุมหาโพธิง
พุทธ
รูปังสักการังสัทธานาคโลเกเทวโลเกพมโลเก
สัมพุติ
เปลังกาทิเปสารีราธาตุโยเกสาธาตุโยอะระหันตาธาตุโย
เจติยัง
คันธกุติงจตุราสีติสหัสเสธัมมขันเทสเพสังปา
เจติยัง
อาหังวันทามิสัพพะโส